ไอโบ อะไรอะอะไร โอเค วันนี้เป็นวันทำคลิปเราเข้าใจไหมโบฮะ เออกูชื่อบ๊อบนะเว้ยกูไม่ชื่อโบเข้าใจไหม เออโทษโทษโทษแต่วันนี้ต้องเราต้องเราทำคลิปแล้วโอเคไหมโอเคโอเคโอเค เลย จะไปเริ่มนะฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับโอเคไหมครับ โอเคก็ขอเสียงหน่อยละกันใช่ใช่ใช่ขอเสียงหน่อยมาไปทำเลยเอ๊ะเออเออทีบุญทำไมเนี่ยไอ้บ๊อบโอ้ไป เฮ้ยมันมีทำอะไรดีวะ ไม่มีอะไรน่าทำเลย โอ้ โอ้มาขายของดีกว่าปะว่าขายของ เออสวัสดีครับ มีอาหารหมาขายไหมครับ อ๋อเม เออมีตาโมฮอคไหมครับ เม มีตาบ๊อบไหมครับ เม เออ คุณมีทุกอย่างเลยใช่ไหม ใช่ โอ้โห ร้านนี้นี่มันเจ๋งแจ๋วจริงๆเลย อ่ะโอ๊ยโอ๊ยโยนใส่ผมทำไมเนี่ย เปล่าโอเคพอดีผมจะเอาอาหารให้เจ้าหมาน้อยตัวนี้อะ โอเค เห็นไหมครับ มันอยากกิน โอเคโอเคโอเค เอาอาหารหมาใช่ไหม ใช่ใช่ครับ เอาอาหารหมา เดี๋ยวไปดูเลยค่ะหลังร้าน หลังร้านมีอาหารหมาอยู่ทุกอย่าง โอเคไปเลยก็ได้ไปไปไปเพื่อนไปโอเคไหมบ๊อบฮะ โอเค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  โอเค เดี๋ยวเอาตาตาหมีน้อยนะ โอเคกินก็ได้ ตาหมีน้อย เออโอเค ตาหมีน้อยนะโอเคไหมโอเค ครับเอาตานี้ตานี้เท่าไหร่อะตานี้เท่าไหร่ อ๋อ ตอนนี้มันอยู่ราคาอยู่ที่ประมาณ อ๋อหกสิบบาทครับ อุ้ยยังถูกเลย เออโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน เฮ้ย เดี๋ยวนะ อยู่ไหนวะ เออผมขอติดไว้ก่อนได้ไหมอ่ะ มึงพูดยังไงนะ มึงพูดไงนะ จะพูดว่าไงนะเว้ย อ๋อ ผมแค่พูดขอติดไว้หน่อยสักนิดได้ไหม อ๋อ อย่างนี้ก็ต้องเอาเร็วๆมา ฟิกก็ย่ำกำมัมอ้อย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 ไปกันทำไม โอ้ยกูไม่ตายเว้ย มึงชื่ออะไรฮะ บอกมา อ๋อ มันชื่อบ๊อบครับ มันชื่อบ๊อบ มันดูหน่อยครับ อืม ช่างเถอะ โอเค ไม่เป็นไรอ่ะ ติดไว้หน่อยก็ได้ปะบายบายอย่าพรุ่งนี้อย่าลืมเอาเงินมาคืนด้วยโอเคไหม ครับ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 ได้ครับได้ครับได้ครับ กินให้อร่อยนะบ๊อบโอเคไหมฮะ โอเคครับ อร่อย โอเคบ๊อบ หวังนะว่ามึงจะอร่อยกับสิ่งเนี้ยอร่อยมากเลยครับ อร่อยมากเลย อร่อยมากเลย โอเคโอเคโอเค ฉันเอาเงินไปคืนมันแป๊บนะโอเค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 ได้ได้ ฮ่าเดินดีฝ่า เดินดีฝ่าฮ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 ่า หนึ่งชั่วโมงผ่านไป โอเคครับ ผมเอาเงินมาคืนแล้ว โอเคเอามาเลย ว่าแต่คุณชื่ออะไรครับ ผมขอถามจริง อ๋อชื่อปื๊ดน่ะ โอเค ชื่อตลกดีนะครับ เฮ้ยชื่อกูเท่จะตายเว้ยปื๊ดนะเว้ย โอเคครับ โอเคครับ นี่คือเงินเอาไป โอเค โอเคแล้วหายกันแล้วใช่ไหม โอเคครับโอเคครับ โอเคครับปูด ปูดเชื่ออะไรปื๊ดไอ้เหี้ย โอ้ครับครับครับแค่นี้แหละครับ ผมแค่เงินมาคืน อ้าวบ๊อบบ้านกระปายไปไหนอ่ะบ้านกูอ่ะอ๋อเปล่าครับมันหายไปแล้ว อ้าวแล้วมันหายไปได้ไงอ่ะ เอิมผมกินเข้าไป เดี๋ยวนะมึงเด็กเข้าไปทางบ้านเลยเหรอ เออผมไม่ตั้งใจอ่ะ โอ้ยอดข้าวหนึ่งวันเคไหมไอ้บ๊อบมึงแดกไอ้เหี้ย อ๋อโอเคก็ได้อ่ะ รู้ไหมราคาบ้านตั้งตั้งยี่สิบบาทเลยนะเว้ย เออโอเคครับโอเคครับอ่าโอเคครับ เออโอเคก็ได้ โอเค เดี๋ยวฉันไปหางานทำแป๊บนะ โอเคครับโอเคได้ไหมเดี๋ยวฉันได้อยู่ที่นี่นะ โอเครออยู่นี่แหละ โอเคโอเคไปทำเลย ไปแล้ว จืบ เอิ่มทำอะไรดีวะ เออสวัสดีครับมีงานให้ผมทำไหมฮะ มีงานให้ผมทำไหม โอ้ได้มีอยู่เนาะโอเคได้ แต่เราทำเค้กไงวะ รีบๆเข้าให้ทำ โอเคเคเคแต่ผมไม่รู้นี่ว่ามันทำยังไง อ๋ออย่างแรกให้มึงใส่แป้ง ใส่นม ใส่ขนม ใส่ได้ทุกอย่าง เออใส่ทุกอย่างงั้นผมใส่ขี้นะ อ้าวไม่ตอบผมอ่ะ เอิมนี่ทำไมผมได้ยินเสียงเด็กแว้นแทนอ่ะอ๋อเขาน่าจะขี่หนีออกจากบริษัทไปแล้วฉะนั้นกลับบ้านดีกว่า เอ๊ะเจ้านายกลับมาแล้วเหรอ เออกลับมาแล้วไม่ได้งานอ่ะ โอ้แล้วนี้จะอดอาหารไปอีกกี่ปี ไม่รู้อ่ะจนฝ่าจะหางานเจอโอ้เราตายแน่เลย เจอใช่เราตายแน่เลยเฮ้ เออผมขอซื้อข้าวมันไก่ได้ไหมอ่ะผมเหลือยี่สิบบาท เออได้เออเอาแบบไหน เผ็ดหรือไม่เผ็ด เอาเผ็ดก็ได้ครับ เอ้ยแก้วตกอ่ะ ไม่เป็นไรมันแก้วมันขยับได้ ช่างมันเถอะ โอเค เดี๋ยวผมรอตรงนี้นะ ได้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 เดี๋ยวจะไปทำข้าวมันไก่แป๊บไปละบ๊ายบาย หนึ่งชั่วโมงผ่านไป โอ้ยทำไมมันทำนานอย่างว่าหนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะเว้ยกูยังไม่ได้แดกเลยเนี่ย โอ้มาแล้วมาแล้ว เออแล้วไหนข้าวมันไก่ผมอ่ะ อ๋ออยู่อ๋อลืมเลยเดี๋ยวเดี๋ยวนายไปนั่งโต๊ะก่อนเลยนะ เดี๋ยวฉันไปเอาอาหารให้ โอเคเคเคโอเคไปซะโอ้ย โอ้ข้าวมันไก่ นมนมนมเดี๋ยว เออไม่น่าเลยแดกไปทั้งจานเลยอะ เอิมก็ไม่มีใครว่ามั้ง เอิม ไปแล้วไม่อยู่แล้ว เออ เวลาแดกเค้กแบบอันนี้อะไรละ อืม เอาดิเอาดิเอามาเลย ยำโอเคอร่อย ก็ไม่อิ่มอ่ะซื้ออีกดีกว่า โอเคสั่งมาอีกแล้ว ยำอืมอร่อยเอาไปอร่อยจริงๆเลยไปก็ยำยำโอ้ยอร่อยเกไปดีกว่า เดี๋ยวค่อยซื้อโต๊ะใหม่ก็ได้ ย่อไปละ กูรู้มึงหิวไอ้บ๊อบแต่เราแต่เราไม่มีเงินเอ้ยกูหิวแล้ว เออ หิวแต่มึงอยากแดกกูแล้วกันเออกูทนไม่ไหวแล้วดูดิตัวกูผอมแห้งแรงน้อย แรงน้อยก็ดีไม่มีแรงกัดกูอะ พูดไงนะเจ้ากูจะแรงน้อยขนาดนั้นเอ้ยเฮ้ยอย่าทีบกูโอ๊ยขากูอย่าล็อกขากูดิโอ๊ยโอ๊ยอ่าโอเคทีนี้ฉันอัปเกรดให้แกแล้วนะ โอเคโอเคโอเคได้ได้ได้ โอเคฉันตั้งชื่อว่านายว่าบ๊อบบ๊อบตี้แล้วกันโอเค นายลองอาวุธใหม่เลยก็ได้นะโอเคโอเคโอเค อาจืบ เออไม่เห็นเข้าเนี่ยอ๋อลืมไปฉันโหดเกินไปนี่หว่า โอเค งั้นแกเอาไปยิงศัตรูแกที่เองบอกเลยแล้วกันโอเคได้ แต่กูไม่ใช่ศัตรูมึงนะ เฮ้ยเลิกยิงกูสักทีเดี๋ยววะ ยิงไม่เลิกยิง อ้อย เออว่าแต่มันตายยังวะดูสิมันตายยัง เฮ้ยโอ้ยเหี้ยไป อ้า โอ้ย เนี่ยโคตรสบายแข็งแกร่งหยอบหยอบ กัดหัวกูทำไมวะ ไม่รู้ว่าจะกัด โอ้ย เอ้ย นี่เนี่ย นี่แน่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 เฮ้ยทำไมยิงไม่ออกวะเอากระสุนหมดแล้วไง ทีนี้แกก็ไปกินข้าวได้แล้วโอเคไหม โอเคเดี๋ยวกินข้าวละ โอเคไปกินข้าววิ่งไปกินข้าวโอ้ยถีบกูไอ้เหี้ย ให้เพื่อนพอมีหาให้กูกับบ๊อบไหมอ่ะ อ๋อมีอยู่แล้วเพื่อนงั้นเอาตังค์ไปแล้วกันเอาไปหมื่นหนึ่งอ่ะเอาไป อุ้ยเหี้ยโคตรเยอะเลยนะเนี่ยโอ้สมมติฉันน้อยไปเหอะไปเย่บ๊อบเรามีอาหารกินแล้ว เย่ได้มีอาหารกินแล้วเย่ เย่ขอบคุณมากเลย ขอเค้กที่หนึ่งนะขอเค้กที่หนึ่ง โอเคโอเคได้ได้ได้เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้ โอ้ไม่เป็นไรทำแล้ว โอเคเดี๋ยวฉันรอตรงนี้แล้วกันนะโอเคโอเคทีนี้เราก็ได้คนละอันแล้วนะเว้ยโอเคโอเคได้คนละอันแล้วดีมาก โอเคโอเคกินก่อนเลยกันอืมอร่อย ยำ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  อร่อยอร่อยชิบหายเลยอร่อยชิบหายเลยอุ้ยอร่อยยิ่งนะอร่อยเกินไปอร่อยเกินไปอร่อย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 เอ้ยไอ้เค้กกูไอ้เหี้ยอร่อยอร่อยอร่อยเหี้ย เนี่ยไม่เคยได้กินอะไรแบบนี้มาก่อนเลยไปบ๊อบเวน โอ้ยเหี้ยโอ้ยเจ็บ ไปไปอ้ออ้ออ้ออ่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้แล้วกันนะ พอดีป่วยอยู่อ่ะ โอ้พากย์อยู่เสียงแบบนี้เลยโอ้ โอเค พักก่อนก็ได้เจ้านาย โอเคโอเค พักก่อนก็ได้ คลิปนี้อาจยาวหน่อยนะ ยาวที่อะไรสั้นที่หาย โอ้เออลืมไปพูดผิด คลิปนี้สั้นหน่อยนะ ได้ รับได้รับได้ไม่เป็นไรหรอก ใช่ใช่รับได้รับได้ นี่ก็เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ป่วยสตูดิโอ กดไลค์กดติดตามให้ผมหายป่วยหน่อยแล้ว เออ ใช่ใช่ขอให้ขอให้พ่อหายดีแล้วกัน ใช่ ขอให้พ่อหายดี โอ้ยโอเคครับเดี๋ยวนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย
เนี่ย